อุปกรณ์ที่ไม่ควรซื้อไม่ควรติด อันนี้แนะนำจากใจจากใจที่ใช้ XL7 สวัสดีครับ พบกับผม Nat Thailand กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึง การ ใช้รถยนต์นะครับ ก็คือตัวของ XL7 ผมใช้จริงๆนะฮะ ใช้มาแล้ว หก เดือน ก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกด Subscribe ช่อง Nat Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ XL7 สามารถ inbox ไปที่เพจ Nat Thailand นะครับ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เนาะ ก็มาพูดถึงภาพรวมของการใช้รถ XL7 ตลอดระยะเวลา หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น โล แล้วก็เข้าทำการตรวจเช็คระยะที่ศูนย์บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไม่เจอปัญหาอะไรเลยอ่ะ คนอื่นเขาเจอแต่นี่ไม่เจอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจสงสัยเป็นคนดวงดี แล้วก็ในเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆตีไปสัก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็ไม่ถือว่าสูง เพราะว่ามันอยู่ใน ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าแรงฟรีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ XL7 ที่มันออกมาช่วงนั้นก็ผมบอกบอกไปครั้งที่แล้วเรื่องของเอ่อการรีวิว Toyota Veloz เนาะ คือแบบเอาพูดตามตรงระบบความปลอดภัยเนี่ยของ Veloz เหนือกว่ามากๆนะครับ คือถ้ามันออกมาพร้อมๆกันเนี่ยเผลอๆไป Veloz นะครับ แต่ว่าก็นะมันขึ้นอยู่กับความชอบ คือบอดี้ข้างนอกเนี่ย ก็ต้องบอกว่า Veloz โฉบเฉี่ยว แต่ภายในเนี่ย Veloz ก็ ออกแบบมาสวยนะ แต่ว่าวัสดุเนี่ยจะป้องแปงกว่า XL7 อันนี้พูดตามตรงไปนั่งมาแล้วใช้มาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วไม่เสียใจ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ถามว่า มันลุยที่ลำบากลำบากได้ไหมตามที่คนอื่นเขาไปรีวิวอย่างเงี้ย ผมก็ไปลุยที่เขาค้อมาก็เทียบกับรถพวกรถ โฟร์ wheel ก็พอไปได้ครับ พอไปได้นะ ในทางที่ไม่ชันมาก เรียกว่าไม่ชันมาก คือคือไปได้อะสูงแค่ไหนก็ใต้ท้องไม่โดนคูดแน่นอนนะครับ ในส่วนถัดมาข้อควรระวังนะครับ อันนี้เจอกับตัวเองเลยก็คือไอ้ที่ชาร์จจุดบุหรี่เนี่ย คือถ้าเราเสียบไม่ดีใช่ไหม แล้วเราเอา ยู เอส บี ไปชาร์จกับมือถือ มันจะทำให้ฟิวส์ตรงไอ้จุดบุหรี่อะทั้งสามจุดในรถนะ ขาด แล้วก็ต้องไปติดต่อที่ศูนย์บอก เนี่ยฟิวส์ขาดก็ศูนย์ก็จะ ติดมาให้ ไม่เสียเงินนะ อันนี้ไม่เสียเงิน เออเออเขาติดให้ฟรีอ่ะ อืม ที่ศูนย์นะ ถ้าถามว่าศูนย์ไหน ศูนย์ตลิ่งชันนะครับ บอกได้เลยนะครับ เขาก็บริการดีนะครับ แล้วก็ อีกอันนึง ไอ้ที่จุดบุหรี่ตรงเนี้ย มันต่อกับกล้องใช่ไหม ก็คือ ผมก็ถามศูนย์ว่าเออมันมีทางไหนที่แบบอยากจะใช้ไอ้รูเสียบข้างหน้าเนี่ยเอาไว้เป็นเสียบ ที่จุดบุหรี่แล้วก็เสียบเข้ามือถือได้โดยที่แบบเอากล้องต่อเข้าข้างในหลบไปเลยอะไรเงี้ยก็เสียค่ากล่องนะฮะเขาบอกเสียค่ากล่องสองร้อย สองร้อยเองถูกมากนะครับ แล้วก็ขอแนะนำนะครับเอ่อเรื่องของการซื้อตกแต่งนะครับที่ควรจะซื้อนะครับและไม่ควรซื้อแล้วก็เดี๋ยวมีสรุปค่าใช้จ่ายให้เห็นว่าแบบตลอดระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเสียอะไรกับมันไปบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มเรื่องของสิ่งที่ควรซื้อตกแต่งรถของ xl7 นะครับเอ่อก็คือที่ครอบมือเพราะเวลาเราเราจับแล้วมันจะเป็นรอยขนแมวอันเนี้ยผมมีประสบการณ์กับตัวของรถสวิฟมาแล้วก็คือแบบเออมันเป็นรอยครูดจริงๆถ้าไม่ติดเนี่ยเป็นรอยแล้วก็บางคนเนี่ยก็มีในกลุ่มนะบอกโอ๊ยไปติดทำไมเดี๋ยวเอาออกมาแล้วมันเป็นสนิมเป็นรอยอืมเป็นรอยครูดมันดูน่าเกลียดกว่านี้ก็ติดน่าติดยาวๆแหละแล้วถ้ามันพังอะไรเงี้ยหลุดอะไรเงี้ยกาวไม่ดีก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่อันไม่กี่บาทฮะหกร้อยกว่าบาทเองนะครับแล้วก็ตัวของ เอ่อสติกเกอร์ไวนิลอันนี้พูดตามตรงคืออยากให้มันดูแตกต่างกับคนอื่นผมก็ไปซื้อมาในเอ่อ Shopee นั้นสามสิบสามบาทนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือตัวของไฟท้ายของเดิมเนี่ยมันไม่มีคาดเอวใช่ไหมแล้วก็ไฟตรงไฟเบรกด้านหลังอะสีแดงอะมันเป็นไฟหลอกผมก็ไป เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เอ่ออยากได้อะไรที่มันแตกต่างกับคนอื่นก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ description ลองไปดูกันลองไปคลิกดูนะครับคือผมซื้อตอนโปรเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้ เก้าพันเก้าร้อย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ลองไปต่อรองกับร้านเขาดูนะครับ แล้วก็ไอเสาอากาศข้างบนเนี่ยมัน มันดูไม่สวยก็ไปซื้อมาในเอ่อ Shopee หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอืม ก็ ติดแล้วมันก็ดีขึ้นแต่ถามว่าสัญญาณดีขึ้นไหมไม่เลยสัญญาณมันเหี้ยเท่าเดิมแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนเดิมๆเนี่ยที่ได้มาจากศูนย์เนี่ยก็จะติดโลโก้โลโก้ศูนย์ไม่เอาน่าเกลียดผมก็ชอบ Chelsea ก็ไปซื้อกรอบป้ายทะเบียนมาแล้วก็มาเจาะรูแล้วก็ติดเอาเองก็ไม่ได้ยากครับนะครับแต่ว่าต้องมีสว่านนะครับก็สองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็อีกอันนึงนะครับ เอ่อตัวของ เวลาเปิดปิดประตูแล้วเรากลัวไปโดนกำแพงหรือแบบไปโดนรถคนอื่นอันนี้จะมีกันชนผมไปซื้อตรงรุ่นเลยนะเขียนว่า Suzuki นะครับก็แปะเอาไว้เป็นแบบใสนะผมรู้สึกว่าแบบใสมันดูดูมินิมอลดีนะครับก็ซื้อจาก Lazada หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าโอเคอันนี้คือรอบคันหมดแล้วนะครับแต่งแค่นี้จริงๆผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับถัดมาก็คือเรื่องของอุปกรณ์ภายในแล้วกันเนาะที่ผมซื้อติดรถ xl7 ตัวนี้ก็คืออย่างแรกเลยคือกล้องนะครับเป็นกล้อง DDPAI Mini นะครับเรียกว่า DDPAI Mini อันเนี้ย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือ หนึ่งพันสี่ ร้อย บาทนั่นเองก็ อันนี้ก็มีรับประกันแล้วก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ อันนี้ติดเอาไว้เพื่อต่อประกันด้วยในอนาคตเพราะว่าถ้าเรามีกล้องหน้ารถเนี่ยประกันเขาก็จะมีส่วนลดให้นะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่ผมซื้อมาเสริมสำหรับไอตัวเล็กไว้ดูพวกการ์ตูนเขาเนี่ยไว้นั่งหลังเบาะข้างข้างหลังผมเนี่ยก็คือที่แขวน iPad นะครับ iPad iPhone อันนี้ได้หมดเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เอ่อสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองไม่ไม่แพงมากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งไอ้แผงข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเงาเงาเนี่ยเหมือนเคปล่าเนี่ยผมก็ซื้อไอ้ตัวของไอ้เบ็ดนะครับเบ็ดน่ารักน่ารักอ่ะมาแปะมาแปะแล้วก็เอาไว้แขวนพวกแมสแขวนถุงได้เพราะว่าของไอ้ตัวผมเคยชินกับ Swift ไงมันจะแบบมีช่องช่องแล้วก็วางของได้แต่อันเนี้ยมันไม่มีนะครับก็ซื้อมานะครับอันละเก้าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมก็ซื้อจาก Lazada แล้วก็ไอ้ที่แขวนของข้างหลังตรงอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ตรงที่เด็กนั่งคาร์ซีทนะก็อันนี้ซื้อมาสองอันนะฮะอันละสิบเอ็ดบาทยี่สิบสองบาทอันนี้ไม่รวมค่าส่งนะไอ้ที่กล่าวมานี่ไม่รวมค่าส่งนะซื้อจาก Lazada เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงตะข่ายอ่า เขาเรียกว่าตะข่ายจัดระเบียบก็คือถ้าลูกเราโตขึ้นมาแล้วเขาจะมาข้างหน้าเนี่ยมันจะกั้นได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะใส่ทิชชู่ทิชชู่เนี่ยเอาไว้ตรงนั้นได้ด้วยผมว่า มันมันมันสะดวกมากๆเพราะว่าทิชชู่ถ้าจะวางตรงกลางเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกไอ้ที่เก็บของมันมันเล็กนะครับของ xl7 อ่ะแล้วก็ สุดท้ายเลยภายในนะสิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาจริงๆคือไฟท้ายตอนที่ไปติดตัวของไฟท้ายเนี่ย ผมไปเห็นว่าที่ร้านเขารับติดไฟข้างหลังที่ไว้ส่องของเนี่ยอันละพันเนาะพันนิดๆนั่นแหละเออก็ติดเลยเออก็สว่างดีคือส่องเห็นของอ่ะเออก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปต่อรองราคาเขานะครับอืมอันนี้ก็คือทั้งหมดของ อุปกรณ์ที่ควรซื้อสิริรวมเลยแล้วกันนะราคาทั้งหมดเนี่ยเอ่ออุปกรณ์ที่ควรแนะนำเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อมาครับอุปกรณ์ที่ไม่ควรซื้อไม่ควรติดอันนี้แนะนำจากใจจากใจที่ใช้ xl7 หรือคนที่ใช้รถอันอื่นแล้วแบบ ที่เป็นสไตล์แบบเนี้ยนะครับแล้วเจอแบบผมแล้วแบบไปติดนะครับก็คือแหลกหลังคานะครับผมซื้อมา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ถือว่าสวยนะติดแล้วมันก็เออดูเป็นรถลุยๆดีแต่ถามว่าได้ใช้ไหม No ไม่ได้ใช้เลยขนาดไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้ใช้นะครับก็คือของมันจุได้พอดีผมนั่งเจ็ดคนแล้วแถวข้างหลังก็จุของได้เยอะบอกตามตรง เออก็ไม่จำเป็นจะต้องมีนะครับแล้วก็อันถัดมาอันนี้ก็ซื้อจาก Shopee ก็คือตะข่ายคลุม คลุมข้างบนน่ะก็คือเอาของวางไอ้บนแหลกใช่ไหมตะข่ายคลุมอีกทีเนี่ย ผมซื้อมาสามร้อยเก้าบาทก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมก็ไม่ไม่ได้ลุยอะไรขนาดนั้นไม่ได้ขนของเยอะขนาดนั้นก็คือซื้อเผื่อไว้แหละแต่ว่าถ้าแนะนำก็ไม่ควรซื้อนะครับแล้วก็กระเป๋า แหลกหลังคาเอาไว้กันน้ำอันนี้ผมซื้อมา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อมาทำไมไม่รู้ยังไม่ได้ใช้เลย เออถามว่ามันดีไหมกันน้ำก็ก็ดีแต่ยังไม่ได้ใช้อันสุดท้ายเลยเนี่ยที่ไม่ควรจะซื้อเลยเนี่ยบอกเลยอย่าไปซื้อแม่งนะก็คือ กระเป๋าไอ้ที่กันของตกอ่ะคือ มันก็ไม่บอกนะว่ามันต้องจอดรถอืมมันเอากาวสองหน้าแปะมันก็ไม่อยู่นะอันนี้ลองกับตัวเองมาแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วไปถล่มแม่งเลยคือแม่งไม่บอกอะว่าต้องจอดรถอันนี้แย่มากนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่ควรซื้อเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด บาท <laughs> ทีนี้ก็ขอสรุปรวมเลยแล้วกันนะครับก็คือค่าใช้จ่ายเช็คระยะนะฮะหกเดือนตามบุ๊กมานะหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบหก สตางค์อืมก็ตีไป หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วก็มาบวกกับ จิปาถะที่เราแต่งภายในแต่งภายนอกเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปด บาทจุดสามสิบหก สตางค์อ่านี่ค่าใช้จ่ายสำหรับรถ xl7 ตลอดการใช้งานไม่รวมค่าน้ำมันนะน้ำมันแบบไม่ไหวจริงๆนะครับก็ยังไงเนี่ยผมว่าเออผมก็สรุป รวบให้หมดเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถ Suzuki XL7 แล้วกันเนาะหรือคนที่เอ่อมีรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับก็ลองไปพิจารณาตัดสินใจกันดูมีอะไรก็ถามมาได้นะครับแล้วก็ Subscribe ช่อง Nat Thailand ให้ด้วยวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ